สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีทุกคนค่ะ เราก็ไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะคะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสูตรสาวดำสามตัวทั้งตรงทั้งโต๊ด ทั้งสองตัวก็เข้ากันทุกงวด ก็แล้วแต่ใครจะมีดวงมีบุญวาสนานะคะ แล้วแต่ดวงเราบุญวาสนาเรานะคะ แล้วแต่เราจะไปเลือกถูกเอาไอ้ใบที่สูตรที่มันออกหรือเปล่านะคะ เพราะเป็นใบละสูตรนะคะ อ่าทีนี้เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ นะคะไม่เป็นการเสียเวลา จ้ะ นะคะก็ตามกฎ YouTube นะคะช่วยดูดูให้กำลังใจสาวดำสักนิดนึงนะคะ ตามกฎของ YouTube ค่ะจะต้องให้ได้ถึง สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ อ่าทีนี้เราก็มาเดิน เดินต่อเลยค่ะ เดินต่อนะคะ ตัวเด่นเลขเด่นนะคะเลขเด่นก็จะเป็น อ่า เลขเด่นก็จะเป็น เจ็ดศูนย์ สี่ห้านะคะ อ่ะสาวดำก็จะทำเลยนะคะไม่ไปเป็นเสียเวลาค่ะ เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดศูนย์ จะเป็นสูตรอ่าเจ็ดศูนย์เจ็ดหกจะเป็นสูตรห้าตัวนะคะไม่มีเลขสองตัวนะคะ จะมีเฉพาะเลขสามตัวเท่านั้น ถ้าเฮ็ดถ้าเฮ็ดเป็นเลขสองตัวมันได้ตั้งสิบตัวมันบ่คุ้มค่าดอกพี่น้อง ค่ะ เอามันจะเต็งๆเฉพาะสามตัวนี่แหละผู้ใด จะเจ็ดสี่ ศูนย์หกนะคะศูนย์หก ศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์สี่ หกห้าหกสี่ห้าสี่นะคะงวดนี้เด่นนะคะ งวดนี้เลขเด่นชุดนี้หมายถึงสูตรนี้เลขเด่นก็คือเจ็ดศูนย์หกห้าสี่ค่ะ ศูนย์ห้า ศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์สี่นะคะ หกห้า หกสี่ ห้าสี่ หกสี่ห้าสี่ ทีนี้เราก็จะมาตัดเลขเบิ้ลเลขหามออกนะคะเราไม่เอาค่ะ บ่เอาเนาะพี่น้องเนาะมัน บ่นั่นใส่ละ ปากกานั่งอยู่ใส่เห็นอืม บนสามตัว ก็อันนี้เลขเด่นนะคะ เลขเด่น อืม มาเห็นไหมสมะ หล่นจอจังซี่ให้นี่มัน <laughs> อ้าว ตัดเลขเบิ้ลเลขหามออกก่อนเด้อพี่น้องนั่นนั่งตัดเลขเบิ้ลเลขหามออกก่อน เบิ้ลเลขหามเนาะก็จะ เจ็ด ศูนย์หกห้าสี่ ตัดออก ตัดเลขเบิ้ลเลขหามออกตัด ห้าสี่หกสี่ศูนย์สี่เจ็ดสี่ตัดห้าสี่ห้าหก ห้าศูนย์ห้าเจ็ด ตัด หกสี่หกห้าหกศูนย์หกเจ็ด ตัดศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด ตัด เจ็ดศูนย์เจ็ดหกเจ็ดห้าเจ็ดสี่ตัดออกที่เรียบร้อยเฮาบ่เอาเบิ้ลบ่เอาหามนะค่ะเด้อพี่น้องนะ ก็เบิ่งซอยเบิ่งเป็นกำลังใจให้นางแหน่ เนาะค่ะเนาะ เออนางก็บ่ได้มีรายได้หยังดอกเฮ็ดสูตรไปเพิ่นเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นถือเพิ่นก็ส่งมาให้ผู้ละร้อยสองร้อย ค่ะ บ่ได้ไปไสดอกครับ อยู่สวนธรรมนี่ล่ะ บอก เอฟ ซี ให้เข้าใจก่อนนะคะว่าสูตรของสาวดำจะไม่มีเลข สองตัวนะคะ มันไม่คุ้มกันนะคะ ฟันไปที่สามหางรถ อ่าสามตัวแม่นถูกตัวกะคุ้มพี่น้อง เนาะ คันเฮาสิไปทาซื้อพร้อมมือมันออกก็เขาอั้นหมดจ้ะ อ่าบัดนี้เฮามาเริ่มเลย หมู่อั้นก็อั้นไป สี่หกห้า สี่หก ห้าห้าหกสี่หกห้าสี่ สี่ศูนย์ห้า ห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าสี่ เจ็ดห้าสี่ สี่ห้าเจ็ดห้าเจ็ดสี่ เจ็ดหกสี่ หกเจ็ดสี่ สี่เจ็ดหก มันคือหล่นจอแต่ละพี่น้อง สี่ เจ็ด ศูนย์ หกสี่ ศูนย์หกสี่ ศูนย์ ศูนย์หก สี่ หกสี่ศูนย์ สี่หกศูนย์ ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ด สี่ สี่เจ็ดศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ดสี่ศูนย์ มีสี่มีเจ็ดมีศูนย์มีสี่มีเจ็ดมีปัตมา ห้า ห้าศูนย์หกหกศูนย์ห้าศูนย์หกห้า ห้า ห้าศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็เจ็ดศูนย์ห้า สี่เจ็ดศูนย์ห้าสี่เจ็ด หก หก หกห้าเจ็ดหกห้าเจ็ด ห้าเจ็ดหกเจ็ดหกห้า อืมพี่น้องมันหนึ่ง อันมันเข้ามา อ่า กลับเข้าสู่สภาวะเดิม <laughs> อ่ะ ทั้งหมดมีสิบหางเท่านั้นเด้อพี่น้อง มีสิบหางค่ะ สูตรสาวดำให้นั่งเอาปากกาก่อนปากกานั่งอยู่ใส่บัดนี้ อยู่ผู้เดียวละหาอยู่หมดมือละอืม เอา อ๋อ ปากกาแดงบ่ทันได้มีเด้อพี่น้องปากกาแดง สิบหกค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มักก็จังค่อยจัดเด้อจ้า สาวดำนั่งสิบอกไว้ก่อนเด้อว่าสูตรนั่น นั่งเฮ็ดเป็นสิบสูตรพุ่นละ อาจสิสิบมากกว่าสิบแต่ให้เบิ่งทุกสูตรค่ะเอาลงทุกสูตรเพราะว่า เฮา เฮ็ดสูตรสามโตค่ะมันบ่แม่นสองโตมันก็เฮ็ดยากบาดนี้นั่งก็จะให้ว่าเออเฮาเฮ็ดสิบสูตรนี่ บัดนี้เฮาก็มาว่ากันวัดกันตรงที่ดวงของเราได้ค่ะดวงของเฮานี่คันเฮาดวงดีเฮาก็ต้องหยิบเอาเฮาก็ต้องมักเอาตัวเอาสูตรที่มัน มันออกนั่นล่ะเนาะเอานี่ค่ะคันมักเนี่ยเบิ่งตัวนี้เลยค่ะคันมักเนี่ยเจ็ดศูนย์หกห้าสี่คันเฮามักฮึมีเลขถูกใจเฮาเอาใบนี้เลยไปซื้อ จ้า ส่วนใจนางนี่ว่าเอาเลขสามตัวนี่มันมีสิบตัวนี่มันซื้อสามชุดก็คือสามสิบตัวมันถือมันก็ยังมีกำไรอยู่พี่น้อง อย่าให้ว่าถือแบบถือแบบขาดทุนขาดทุนนะงวดใดถือทุกงวดแต่หั้นขาดทุนทุกงวดบ่ไหวแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะถือบ่ซั่นถืออยู่แต่หั้นขาดทุนว่าซั่นโอ้ยแต่แม่นบ่อยากได้ยินคำนี้เนาะ แต่เหลือโตนแหมถือแล้วก็ขาดทุนนะ มันต้องถือแบบบ่ขาดทุนตัวจะเอิ้นว่าถือเนาะ สิให้นางวงกลมให้นางก็บ่ฮู้ว่าสิวงกลมตัวใดจ้ะบ่นางก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดคือกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วตั้งแต่บุญวาสนานำพาของเฮาจ้ะ อันนี้สูตรที่สองแล้วนะคะสูตรที่สองแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งบัดยามนางสิอั่นไปจับให้พี่น้องเบิ่งก็สิไอ้มันทันได้ มันบ่ชัด นางสิไอ้ ซ้ำก่อนค่ะมันสิได้ชัดพี่น้องยามนางไป ยามนางไปเว้ากับพี่น้อง ไปถ่ายให้เห็นหน้าเห็นตากันบัดนี้ไอ้ อันนี้ก็บ่ชัดจั่งซี้นะ เนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ คันเลขเข้านางก็มีกำลังใจคันเลขเข้าแต่ว่า เอฟ ซี บ่เบิ่งบ่ติดตามบ่ บ่กดไลค์กดแชร์ให้นางก็บ่มีกำลังใจคือเก่าเด้อพี่น้อง ต้องให้กำลังใจกันกดไลค์กดแชร์ให้เนาะ นางเป็นคนก็บ่บ่เว้าหลายนะ กดไลค์กดแชร์ให้พอได้มีกำลังใจเนาะ เอา อ่าบัดนี้แคปเอาเลยจ้า แคปเอาเลยเด้อบัดนี้เอาชัดชัดแจ้งแดงแจ้แล้วชัดเจนแล้วบัดนี้ เอา ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เป็นกำลังแรงใจขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นถือหวยเพิ่นส่งมาให้ร้อย สองร้อยเท่าใดก็ดีหมดละจ้ะเพราะแม่สาวดำบ่ได้ไปมี รายได้รายหาหยังดอก จ้ะก็มาเฮ็ดสูตรหวยเนี่ยพิจารณาเบิ่งว่าคันเฮาเฮ็ดสูตรสามตัวได้นี่เฮาเฮ็ดกันมันถูกจั่งซี้มันก็มีกำไร มีน้อยมีหลายก็ยังมีเนาะพี่น้องเนาะพูดให้เข้าใจกันก่อนนะคะว่ามีหลายชุดมีหลายสูตร แต่ว่ามันเข้าแน่นอนค่ะทุกงวดบางงวดก็เจ็ดสูตรแปดสูตร ก็เหลือแต่จะถึงสิบสูตรละค่ะทีเนี้ยต่อไปเนี่ยนะคะ แล้วท่านก็เราต้อง ใช้วิธีเสี่ยงโชคเสี่ยงบุญบุญวาสนาผู้ใดถือก็คอมเมนต์ให้เพิ่นฮู้แหน่เด้อว่าถือพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ให้นางนำแหน่เด้อจ้าขอทุกท่านโชคดีค่ะสูตรนี้เป็นสูตรที่สองแล้วเด้อพี่น้อง สูตรที่สองแล้วก็สังเกตเบิ่งว่าสูตรที่สองกับสูตรที่หนึ่งตัวเลขมัน มันต่างกันหรือมันคล้ายมันใกล้เคียงกันหยังเราก็พิจารณาเบิ่งค่ะ คันว่าซั่นสูตรมันสิเข้าหลายตัวหรือเพราะว่านางสิจับ สูตร บ่บ่ไกลกันค่ะคันว่าคัน คันสมมุติว่าเข้ากันได้เข้าเจ็ดแปดใบจั่งซี้เจ็ดแปดสูตรจั่งซี้ก็ญ้อนว่านางคิดแล้วว่า เราต้องจับ ใกล้ๆกันมันบัดคันคันมันสูตรคันมันเข้านี่มันก็สิเข้าหลายสูตรเลยล่ะ เนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเนาะ คิดเบิ่งค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดนี้กันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย รวยรวยรวยเลยจ้า